พี่เชื่อว่าทุกสิ่งที่ทองทำไปทองมีสติกลั่นกรองมาอย่างดี
Hilux Revo Prerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
เพราะฉะนั้นไม่ว่าผลที่ตามมาจะเป็นยังไงเราก็แค่รอรับมัน ไม่จำเป็นต้องเสียใจเลยจ้ะ
ถามน้องคริสกับน้องทองก่อนค่ะว่าละครออกมาปังขนาดนี้รู้สึกยังไงมั้งคะ
ใจฟูมากเลยครับ คือพวกเราตั้งใจกันมากครับ พอรู้ว่าทุกคนชอบ พวกเราก็ปลื้มครับ
แล้วน้องทองล่ะคะ
ตกใจค่ะ ตอนนี้ไปไหนคนก็เรียกลินิน <laughs> ก็เลยยังไม่ค่อยชินนะคะ
ถามคุณดาวค่ะมีแต่คนพูดถึงลินินกันเยอะมากเลยว่าหานักแสดงได้เหมาะสมกับบทบาทมากๆเลยคุณดาวไปได้ตัวน้องทองมาจากไหนคะ
เรื่องนี้ต้องถามแดมเขาค่ะ เขาแคสมาเองกับมือ พี่ไม่รู้ไม่เห็นเลยค่ะว่าเขาไปทำอะไรกันมาบ้าง
คุณแดมช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
คือจริงๆแล้วก็ตามปกติเลยครับ เราก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างแล้วทางโมเดลลิ่งเนี่ยส่งน้องมา เราก็เลยได้มีการทดสอบบทอะไรกันนิดหน่อย แล้วเห็นว่าน้องเขามีแววครับ น่าจะทำงานนี้ได้ดี ก็เลยส่งไปให้พี่ดาวเขาได้เจอตัว แล้วพี่ดาวก็เป็นคนตัดสินใจเองครับว่า ให้น้องรับบทลีนินครับ
ใช่ค่ะ พี่ดาวเป็นคนเลือกทองเองเลย ทองต้องขอบคุณพี่ดาวมากเลยนะคะสำหรับโอกาสแล้วก็ ใจดีกับทองมากๆ ถ้าเกิดว่า ทองทำอะไรผิดพลาดไปทอง ขอโทษพี่ดาวด้วยนะคะ
ไม่ต้องขอโทษหรอกจ้ะ พี่เชื่อว่าทุกสิ่งที่ทองทำไปทองมีสติกลั่นกรองมาอย่างดีแล้วก็มาจากความตั้งใจจริงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่ว่าผลที่ตามมาจะเป็นยังไงเราก็แค่รอรับมัน ไม่จำเป็นต้องเสียใจเลยจ้ะ
ถามน้องคริสบ้างดีกว่าค่ะ
ครับผม
ได้มาประกบกับนางเอกใหม่ขนาดนี้มีความยากง่ายยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าสนุกมากเลยครับ คือ ทองเล่นเก่งมากครับ น่าจะเก่งผมอีกนะครับ
ใครจะให้ราคา จะเห็นคุณค่า ใครจะมากอดฉัน ใครจะเห็นว่าฝุ่น เป็นของที่